นะครับ
กุ้นเหรอ
ฮะ K หนึ่งทำงานลืมอะไรไปไม่ถึง
เค
เคหนึ่ง
เคสองตัวนี้อยู่ครับ
K สอง
เคสองจานเอาไปเสียบที่มันเปิดนะครับ
อ๋อ
เออเสียพิษเลยเนี่ย
แค่สองปิด
ลืม K สอง
ตัวเนี้ยครับจานเอาไปเสียบที่มันเปิด
ตัวไหน
เคตัวที่สองนะครับ
ฮัลโหล
ตัวนี้
ครับ
มันต้องปิด
ครับ
เออ
ง่ายง่ายง่าย
เฮ้ย นี่ไง ตัวเนี้ย ตัวนี้ไปเข้าอะไร
ที่สองต้องปิดเหรอ
อันนี้เข้าคอย K หนึ่งไม่ใช่ แล้ว K สองปิด ตัวที่สอง อันนี้มาจากไหนหน้าสวิตช์เออถูก
อ่า
เห็นไหม
แหม
เออเห็นไหมตาลายเมากาแฟ
ลืมลืมไปนิดหน่อยครับ ลืมลืมไปนิดหน่อย
กาแฟ
อ่าเห็นไหม
ดื่มกาแฟเยอะแล้ว
แต่มันไม่ทำเพราะมันไม่ผ่านให้เอ้าตัวนี้น่าจะทำแล้ว
เราตักเอาแล้วเนี่ย
ไม่รู้ตั้งคะแนนนั่นนะสามนั่นนะ
เอ้า
แห
อ่า
เย็ดเค
ม
ปล่อยนี่
เย็ดเค
เห็นไหม K3 on
ครับ
K1 หยุด ต่อไปกดครั้งที่สองแช่ไว้ K2 ทำงานนะครับ K3 หยุดยัง
ครับ
แล้วปล่อย
หยุดแล้ว
อันนี้หยุดตัวสุดท้าย K2
มันยืดจะได้ปะ
เย็ดเค
ยืดออกยืดออกจะได้ฮะ
เห็นไหม
ไปทำงาน
อ่ะเอาอีกรอบหนึ่งกดครั้งที่สาม K1 ทำงานสั่ง K3 on นั่น
เคสา อืม
สาม on แล้ว ปล่อยมือออก K1 หยุด K3 on ต่อ กดครั้งที่สี่ K2 จะทำงาน สั่ง K3
หยุด
หยุด
ไปสอง
กดไว้ K2 ยังอยู่
ไป
ปล่อยมือออก K2 หยุดเป็นตัวสุดท้าย
เย็ดเค
จบ
เจดู
นะ overload trip ไหม
ไม่ที่
นะไม่ได้ทิปอ่าทิปมาดู
เก็บแล้ว
นะทิปนะครับ
บุ๊บ
นะกดดู
มีอะไรสัก
เอาละเนี่ย
อ่า
อย่าง
ของแต่เนี่ยเนี่ย
reset อ่าทีนี้ต่อมอเตอร์
เนี่ยของแต่เนี่ย
ลายหนึ่งไปไหน
ไป
เข้า
ลายหนึ่งเข้าที่ลายหนึ่งของ K
สาม
สาม
ไล่เลยไล่เลย
นะหนึ่งเข้าหนึ่ง
สองสองสอง
สอง
สอง
สาม
สอง
เข้าสอง
สอง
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 นะสามก็เข้า
สาม
สาม
สี่เอาสี่
นะเอาอีกสามเส้น
สี่สี่
ยืนเหงาแล้วกัน
โอโหลด
ยุคนี้เจอมากิน
เออ
ยุคนี้
ยุคสะโดน้ำฝน
เอาลายหนึ่งไปไหน
โอโหลด
หนึ่ง
overload line
โอเวอร์โหลดไปกะโอเวอร์โหลดไปกะ
หนึ่ง
อ่าลายหนึ่ง
นั่นแหละ
นะข้างบน
สอง
อ่าลายสองก็เข้าสอง
สอง สอง
นะ
อ่า
หนึ่งเข้าหนึ่งสองเข้าสองสามเข้าสาม
yes
สอง
นะครับ
yes
นะสามเข้าสาม
ไอ้นี่ก็จ่าย
อ่าอีกสามเส้นอืมลายหนึ่งก็เข้ามอเตอร์ เข้า line U
อยู่
ยูหนึ่ง
line U
ยูวี
หนึ่ง
U ขานี้
ยู
นี่
วีหนึ่ง
ดีดับเบิล
อ่าเสร็จแล้วก็เข้า
วี
วีหนึ่ง
V
บิว
อันเนี้ยอย่างงง
V เสร็จแล้วก็เข้า
สตาร์
บิว
เบล the bell the bell
W
อย่างงงเหมือนกัน
ตา
นี่
ต่อสตาร์
เดี๋ยวเราก็จับอยู่ star
เอาละ
แต่ก็แก่
อ่าจับอยู่ star นะครับ
จะได้
เสียบเส้นแรกไป
เอา เอาเอา
โอ้นี่ขาดเปล่าวะเนี่ย
เอา
ขาด
อืม
สตาร์ทเรียบร้อย
ในตา
อ่า
เย้
เราลองวงจรควบคุมไปแล้ว วงจรกำลัง ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดต้องทำแน่นอน
ครับผม
ถูกไหม
ครับผม
ตัวไหน
กดครั้งที่หนึ่ง
มอเตอร์ทำงาน
อ่ามอเตอร์ทำงาน
ทำงานละเอาละ
อ่า
อ่าเนี่ยเนี่ยของแต่เนี่ย
เห็นยัง นิ่มนวล
ออกออกแล้วก็
นะลูกเจ้าแม่สอยทอง
ตัวนี้สอง ดังขนนก
นะ
ไม่ทำงาน
กดครั้งที่สอง
หยุด
ทำงาน
หยุดนะแต่มันไม่ได้หยุดจริงหรอกเพราะมันหมุนด้วยแรงเฉื่อยเนี่ยหยุดเบรกมันหน่อยนะหยุดละ
นี่ละ นี่ละ
กดครั้งที่สาม
เออ
ทำงานตัวเอง
on นะ trip overload
ไม่เข้าใจละเสียง
นะ
อ่า
เห็นไหมเช็ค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 
อืมอืม
อืมเห็นไหม reset กดครั้งที่สี่หยุดนะ
อืมอืม
reset ไม่เกี่ยว stop ไม่มี
ไม่มี
ใช่ไหม
yes
เออต้องกดครั้งที่เออครั้งที่เท่าไหร่ไม่รู้อะ
yeah
สามสี่
มันจะสลับกัน
สามสี่ สามสี่ครับ
อ่ามันจะมันจะ start stop start stop หรือ on off on off ไปเรื่อยๆนะครับ
เดี๋ยวในชีวิตอันเดียว
มึงกับพ่อไง
อ่ะ โอเค ตามนี้